สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะ มีตะกร้าผลไม้มานะคะ มาทำอะไรนะคะเพื่อนนะวันนี้นะคะครูทับทิมก็จะมีไอเดียดีๆนะคะ จะเป็น packaging ในการนำเสนอผักของเราให้ดูดีนะคะ หรือว่า ถ้าใช้เป็นของที่ระลึกอย่างนี้นะคะ เช่นครูทับทิมก็ ส่วนมากแล้วนะคะ ก็จะเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ ก็ใช้กับสิ่งที่เรามีในบ้านเรานี่แหละค่ะครูทับทิมมีอะไรครูทิมก็จะหยิบจับมาทำนะคะอันเช่นวันนี้นะคะครูทิมก็ได้ตะกร้าผลไม้มานะคะ แล้วก็พอดีว่านะคะจะมีงานเลี้ยงนะคะครูทิมก็เลยจะจัดนะคะจัดตะกร้า แทนที่จะเป็นตะกร้าผลไม้นะคะเพื่อนครูทิมก็จะจัดผักนะคะของสวนครูทับทิมฟาร์มนะคะ ไปฝากแขกนะคะที่เราเคารพนับถือนะคะ ก็ จะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆลองดูนะคะเพื่อนผักที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกด้วยใจนะคะ เวลาเราให้มันก็จะมีคุณค่าที่มากมายเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะคะ ไปดูนะคะว่าไอเดียเนี้ยจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนไปดูเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำง่ายๆนะคะ ก็เป็นไอเดียง่าย ๆนะคะ ตะกร้าก็ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกมีแบบไหนนะคะ ของครูทิมก็จะเป็นแบบนี้เนาะเป็นตะกร้า ลึกพอสมควรนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนนะคะก็รองตะกร้านะคะด้วยถุงพลาสติกนะคะด้วยถุงพลาสติก อันนี้ครูทิมก็เป็นถุงพลาสติกที่ครูทิมใช้แพ็คผักนี่แหละนะคะ ก็รองไว้นะคะ เพราะว่าหนึ่งแหละน้ำเขาจะได้ไม่ไหลออกเนาะนะคะไม่ไหลออกก็รองพลาสติกก่อนนะคะ แล้วก็ แพ็คผักได้เลยนะคะแพ็คผักได้เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นไอเดีย ง่ายๆนะคะเพื่อนครูทิมก็จะใช้เป็นประจำเลยนะคะ ก็คือถ้าสมมติมีงานอะไรต่างๆที่จะมอบเป็นของที่ระลึกนี้นะคะครูทิมก็จะใช้ผักของตัวเองนี่แหละนะคะ ในการมอบให้กับ แขกหรือว่าท่านผู้ที่เราเคารพนับถือนะคะ เพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะเพื่อนเพราะว่ามันเป็นผักที่เราปลูกเองเนาะนะคะ ก่อนอื่นก็ผักที่เราได้มานะคะเพื่อนก็ซ่อมก่อนนะคะนี่ใบเขาเหลืองๆเพื่อนก็เอาออกก่อนนะคะเอาออกก่อน แล้วก็ ใส่นี่ค่ะเพื่อนเราก็ใส่ทั้งรากเลยนะคะ เพราะว่าผักเขาจะได้เก็บไว้ได้นานนะคะ เก็บไว้ได้นานนะคะ ผักที่ครูทิมเตรียมมาก็จะมีอยู่ สี่ชนิดนะคะ พอดีล็อตเนี้ยครูทิมปลูกอยู่4ประเภท4ชนิดนะคะ ก็ จะมาแพ็คให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ก็เอาผักเราลงไปนะคะเพื่อนเอาผักเราลงไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น green cos นะคะเพื่อนเป็น green cos เนาะ ก็จัดเรียงเลยนะคะเพื่อน จัดเรียง เราจะเรียงแบบไหนก็ได้นะคะตามไอเดียเรานี่แหละเพื่อนนะคะ พูดถึงว่าคำว่าไอเดียเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกเพื่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ผักกาดหอมอิตาลีนะคะผักกาดหอมอิตาลีก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราอยาก ฝากกี่ชนิดเราก็ ใส่ผักลงไปเลยนะคะเพื่อน นะคะนี่เป็นผักกาดหอมอิตาลี แล้วก็อันนี้จะเป็นฟิลเล่นะคะฟิลเล่ก็ซ่อมก่อนนะคะเพื่อนซ่อมให้ ดูดีก่อนเนาะอันไหนที่เหลืองๆเราก็ออกหรือว่าถ้ามันยาวเกินไปอย่างนี้นะคะ เราก็เด็ดออกนะคะ ที่มันเหลืองๆก็เด็ดออกซ่อมก่อนนะคะตอนนี้ครูทิมก็เก็บมาตอนเช้าเลยนะคะแล้วเมื่อคืนฝนตกนะคะก็ ผักก็จะมีน้ำเยอะหน่อยนะคะ มีน้ำเยอะหน่อย เดี๋ยวขอสั่นน้ำออกแป๊บนึงนะคะ นะคะ รากเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะม้วนเก็บก็ได้นะคะถ้ามันรากยาวเกินไปนะคะ ไหนไม่ยาวเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็เรียงลำดับไปค่ะเพื่อนให้ได้โชว์แบบ ให้ได้โชว์ผักเราทุกชนิดนะเพื่อนนะคะ ว่าเรามีผักอะไรบ้างนะคะ อันนี้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าตะกร้ามันใหญ่นะครูทิมก็เลยเตรียมผักมาเยอะหน่อยนะคะ อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรดนะคะ เรดก็จะเป็นทรงพุ่มก็ เราก็จัดเหมือนกับดอกไม้แหละเพื่อนอันไหนสูงเราก็เอาเรียงลำดับลงไปเนาะนะคะ แต่ครูทิมว่ามันออกมามันก็สวยของเขาเองอ่ะเพราะผักเขาเรามันสวยอยู่แล้วนะเพื่อนนะคะ ผักเราสวยอยู่แล้วนะคะเพราะ เรียงออกมาเขาก็จะสวย อันนี้อันสุดท้ายนะคะ นี่นะคะเพื่อน นี่ ไงคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็จะได้ผัก ที่อยู่ในตะกร้าที่ สวยงามนะคะเพื่อนเห็นไหมคะนี่นะคะ นี่นะคะเพื่อน เราก็ได้ไอเดียดีๆนะคะ ในการที่จะทำตะกร้าเป็นของฝากนะคะเพื่อนนะคะแค่นี้ก็มีคุณค่าทางจิตใจแล้วนะคะเพื่อน เพื่อนๆมีตะกร้าอันไหนอยู่ที่บ้านนะคะ เป็นตะกร้าผลไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เราพอมีอยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะมาทำเป็นของฝากแพคเกจจิ้งของฝากของสวนเราก็ได้นะคะเพื่อน ก็หวังว่านะคะคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นไอเดียดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะที่ ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะนำผลิตผลของเราเนาะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไปเป็นของฝากเหมือนครูทับทิมนะคะก็ได้นะคะ เพราะว่าครูทิมเนี่ยมีงานบ่อยนะคะ ก็อาจจะฝากคนที่เราเคารพรักเสมอนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ